ท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามสามารถสนับสนุนช่องได้ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้ ขอบคุณครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผม
หมาเด้งกับลูกกะกำลังพากันกินข้าวครับ ลูกอะ ลูกมีสี่ตัวแต่ว่าตอนแรกเขาเจ้าก็เอาไปเลี้ยงเบิดทั้งสี่แหละครับ มันก็กลับคืนมาสองอีกสองตัวจักไผเอาไปอันมันแม่มันไปเอามาเจ้าของหมาว่าสิไปเฝ้าเถียงพอที่นี่ก็มันหมาน้อยมันอยู่เถียงมันอยู่บ่ได้แม่มันก็เลยไปนำมามันก็เลยมาอยู่นำกันอีกสองตัวอีกสองตัวบ่ฮู้ว่ามันไปไสครับอ่าตอนนี้ก็กำลังพากันกินข้าวมันก็สิมีตัวหวงข้าวอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ย้านตัวนี้ลูกหมาเด้งกะกำลังกินข้าวหลังจากสิทั้งกินข้าวทั้งกินนมตอนนี้แม่ก็คือสิบ่ค่อยมีน้ำนมให้ปานใดครับค่อยมีก็เสียก็กินข้าวแหน่กินนมแม่แหน่ก็สิจักหน่อยก็คือสิหย่านมเบิดแล้วล่ะครับเพราะว่าแม่มันก็เบิดน้ำนมอ่าอืมพากันกินแบบคือสิหิวแฮงอืมอืมเป็นการกินที่เออระวังสมัครเด้อเป็นการกินที่คือสิเป็นตาแซ่บดีตัวนี้มันสิย้านอีกตัวหนึ่งเลยเอามาแยกให้มันกินอีกต่างหากกินแบบบ่จ่งไว้ให้ลูกเลยเนาะ หลังจากที่ลูกหมาเด้งกินข้าวแล้วตกค่ำมาก็ พากันมานอนเอาคอก่ายกันครับ เพื่อสร้างความอบอุ่น เพราะว่า อากาศนี่ รู้สึกว่า หนาวหลายครับ ประมาณจักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาครับ อ่าเบิ่ง ลักษณะของ สัญชาตญาณของสัตว์ ที่สร้างความอบอุ่น คือ อ่าคล้ายๆว่าเป็นคนก็กอดกันล่ะครับ อันนี้ลูกหมาก็สิ เอาคอมา พันกันมากอดกันครับ
ท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามสามารถสนับสนุนช่องได้ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้ ขอบคุณครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผม